เลยเลยต้องเถอะ
นี่ผมต้องไปปราศัยในเวลาแปดโมงเช้านะครับ
เออทัน
หาอยู่นะสี่ทีนิดเดียว อาเจียมมาเลยนะ ครับท่าน เป็นไรโดนทำอ่ะ แต่เพีย ครับ
แล้วแม่งปราศัยหลายที่แต่ละเกินกูจะพูดเหมือนกันไหมนะ ไม่ได้เขียนสคริปต์ไปด้วย
ก็เหมือนกันสคริปต์เดิม
สคริปต์ <laughs> ไม่ได้เขียนไปด้วยคิดสด
เออ
ไปคลิปเดิม
โดนสดอะนี่ก็จะว่า ก็
ชอบพูดทลินเอาเวอร์ยัง
และสุดต้องบอกบอกว่าเราจะกี่นาที
แม่งออกโรงไปหมดแล้ว
ยังมันเข้ามามันเข้า
ไม่ออกโรงหมดแล้วน่ะมันเข้ามาสามสัปดาห์แล้วจะสามแล้ว
อ่ะ
ปกติสองสัปดาห์ก็โดนถอดแล้ว
มันมีฉากที่ต้องแบบไปปลาใส่
หนังแบบเนี้ย ไม่ดูเลยรอแผ่นออกแล้วก็เดี๋ยวค่อยหา master ดูตามเว็บเอาง่ายดี
อืม
ทำไมมันกระตุกกระตุกวะ
ความ
เป็นเหมือนกันไหม เป็นช่วงๆ
นิดหน่อย
มันรถจะบินวะ
สงสงสัย เอ ไอ เยอะมากอะดูแล้ว
ประชาชน
อืม
คิวเรียนเยอะแน่เลย
ตกที่มือผมนี่แหละ แกะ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 
เมื่อเกิดเรื่องเช่นอ่ารถ วี ไอ พี โดนขโมยเหมือนตอนนู้นนะครับ ให้ Blue Team เป็นคน pursuit นะครับ
ดูทีมมันนี้เขาได้รถอะไรใช้กัน
กระบะ มีเราเลยโหลสุด
เออ
ใช่ไหม
ใช่รถหรูเฟี้ยวเฟี้ยว
รู้แล้วเราใส่เรื่องอะไรดีได้เวลาบ่น
ตั้งเวลาไว้ดี
เขาให้ปลาใส่กี่นาทีเนี่ย ถามสุดที่ไหนเด็
ครับครับอ่าเอาใหม่เมื่อกี้คำสั่งเมื่อกี้ถ้า
สองสามนาทีก็พอแล้วมั้ง
วี พี เกิด ถูกลักพาตัวหนีไป หรืออะไรไงครับ Blue Team ต้องป่าดัก ดักทางข้างหน้านะครับส่วน Red Team pursuit ให้ Red Blue ประสานงานด้วยว่าแบบขับไปทางไหนอะไรเป็นขึ้นไหนนะครับ
นี่ขนาดไม่ได้ฟังวิทยุมันได้ยินอ่ะ
โอเค Red Team กำลังขึ้นหน้าเข้าจุดหนึ่งครับ
ไป
นี่ขนาดไม่ได้ฟังวิทยุเลยเนี่ย
อ่า สัตว์
เราเรา สั่นใช่ไหมหรือว่าซอฟเป็นคนเดียวบ้าง
รถเหมือนจะบินบิน
อืมแล้วมันดิ้นดิ้นอ่ะ
ดิน
เวลากว่า โอ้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 
รู้ละ เอ ไอ น่าจะเยอะ
เยอะ
ระวังระวังเขียวๆเลฟเฟีย
เชิญเลยครับ
Blue team เชิญไปจุดสองได้เลยครับ
ลงเลยนะ
ทางอ่าระหว่างทางด้วยครับเนี่ย
ผมลงเลยนะพี่
อ่าแล้วทีมลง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 
เอาเลย
เดี๋ยวเอารถไปเก็บ
ไหนอ่ะ จะปาใส่ตรงไหนครับ
นี่นี่นี่เต็นเต็น
ระวังก็
ท่านเต็น เต็นครับท่าน เชิญ
นี่แหละ
ที่หนึ่ง
<laughs>
ทำไมนี่มันลอยได้ปะ
เออจริงเหรอ นี่ นี่แหละ ฮะ
ตอนนี้ก็ได้บ้าง
กระตกกระตกปะเนี่ย
นิดนึง
เอาดีมาจากไหนอ่ะแต่ถ้า ซี พี ยู ได้แค่นี้ก็นะ
แล้วนักข่าวมาแล้ว
ฮะน้องต้องปาใส่ทางนั้นนักข่าวล่ะไหนวะนักข่าว
เนี่ย
นักข่าวไม่แม้แต่จะจ้องหน้าผม คืออะไร
ก่อนรถผมไปอยู่รอบนรถเยอะ
มาสนใจตู้หน่อยนักข่าว อ๋อ
วนอยู่อยู่นิ่งๆไหม เดินเหมือนแท่งเกียร์เลย
นี่คือประชาชนกำลังมาใช่ไหม
เริ่มนับแล้วห้าที
อืม
บอกเริ่มนับแล้วอะ
นั่นแหละ
ห้าทีจุดเนี้ย
สวัสดีประชาชนทุกท่าน มันไม่มีท่านมีคนเลย คนไปไหนหมดเนี่ย
เฉยๆก็ได้นั่งยืนคุยแบบเบอร์เบอร์ไปอะ
พูดไป
จำไว้แค่ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะรีบวิ่งขึ้นรถนะ
รถอยู่ไหนวะเอาเห็นแล้ว
ตามนั้น
ไอ้คันนี้
เฮ้ย สวัสดีประชาชน
ดำๆเนี่ย
แดงแดงแดง
ทุกท่านวันนี้ เราจะไม่ยอมให้กับพวกที่คิดว่าเกมเป็นต้นเหตุ แห่งการเกิดโศกนาฏกรรมอีกต่อไป อะไรต่อดีวะเอาหนึ่งนะ เฮ้ยประชาชนเริ่มมาแล้วว่ะ พี่น้องทุกท่านที่ชอบรักเกมในการเล่นเกมทั้งหลายโปรดมารวมตัวกันที่นี่เร็ว รวมตัวไงวะเห็นนะดีกรุ๊ปเออ รวมตัวกันที่นี่
เอ ไอ ไม่จะยิงอย่างเดียวเลยเฮีย
เฮ้ยมีมารยาทหน่อยดิครับผมกำลังปราศัยอยู่ มันเงียบเลยวะเบิร์ด
กิฟ
มีเอฟเฟกต์เสียงคราวหน่อยละเฮ้อะไรเงี้ย
เราจะไม่ยอม ให้กับพวกที่คิดว่าเกมเป็นเหตุให้ก่ออาชญากรรมอีกต่อไป
เออ
พี่น้องชาวเล่นเกมทั้งหลายชาว GAMER ทั้งหลาย
ชาวเล่นเกม
ชาวเล่นเกม เรารักในการเล่นเกม และเราก็ไม่เคยไปฆ่าใครด้วยจริงไหม ไม่มีเสียงเฮเลยเหรอ
เอ
ไงต่ออะทำไง คิดแบบ
หนึ่งนาที พูดไป
ถ้าท่านเลือกผมผมจะออกกฎหมายให้ทุกบ้านสามารถเล่นเกมได้ฟรีแล้วก็แจกเกมให้กับทุกบ้านแผ่น
คุณทีมลิพิลัส
ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามห้าเกม
ครับ
โปรดเลือกผมเบอร์ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเท่านั้นเบอร์ห้าสิบห้า แป๊บหนึ่ง
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าต้องสองทีเบอร์ห้าสิบห้า อ่า จบยังไงหมดยังเวลาหมดยัง
พอไปอีกชาตินึงอ่ะเหลืออีกนาทีหนึ่ง
เดี๋ยวขอนั่งเขียนสคริปต์แป๊บได้ไหม
อีกครั้งเกมก็จะไม่เหมือนเดิมไง
<laughs> ใช่
ได้ครั้งเดียว
Hey boss, they are high for this
เอา เกิดอะไรขึ้น
bullshit. ไปไม่รู้เรื่อง
สวัสดีประชาชนทุกท่านวันนี้เราจะไม่ยอมให้กับ
เบรกเป็นไรตาย
เฮ้ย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 
เอ้ยขึ้นมา เร็ววิ่งเร็วเร็ว
มีขึ้นมาขึ้นมา
เร็ว
ไปไปขึ้นไปเบบี้ขึ้น
ชนแบ็คพอยต์ What the fuck
แฟด ได้ BATTLE รู้ตัวเปล่า
ฮะ อะไรนะ
ผมล่อคุณมาแล้ว เป็นเหยื่อผมแล้วตอนเนี้ย
อ้าวทำไมอะ
นะ อะ ไม่ได้ผมเป็นคนขโมยคุณน่ะ
อะไร และและชนแม็กพอยต์ตายไปแล้ว
ใช่ผมเป็นไส้ศึก
อ้าว มีงี้ด้วยวะ
<laughs>
แล้วหักหลัง
เอ้าก็คุณบอกผมอย่างนั้นน่ะ
ไม่เหมือนหนังเลยวะ เรื่องเหมือนหนังเลยวะโอเค แล้วผมผมผมต้อง roleplay ใช่ไหม
คุณบอกให้ผมทำผมไม่รู้เออโลเพนี่ไง
ผม ผมต้อง role ผมต้อง role ผมต้องผมต้อง roleplay ด้วยใช่ไหมโอเคผมโดนจับโอเค
คิดดิ คิดดิ
อ้าวช่วยด้วยอ้าวโดนจับแล้ว
คิด
คิดไปช่วยอะไรเนี่ยฮะอยู่ในรถเก็บเสียงด้วย อยู่ตั้งไกล และอีบอยก็ไม่รู้ด้วย
นั่นดิ รีเบิร์นมาเดี๋ยวค่อยขยับแล้วกันนะ ถ้าเขาเจอนะ
อ่า
ไม่น่าเลย ไปต้องให้เหมือนเป็นผู้ร้ายอ่ะ
<laughs> ยังไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
ซับเด็กไม่ตอบ
ยังไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
ว่าพี่ว่าคุณเจมส์หัวเสียแน่ <laughs> ไอคน วางแผนดีปรากฏไอคนขับนั้นเป็นคนทรยศแทน
เตเตอร์
เจ๊เจ๊
<laughs>
เฮ้ยผมถ่ายอยู่ด้วยว่ะเจ๋งว่ะแม่งเหมือนหนังเลยโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยลง
ดูเอ่อเตเตอร์
มันไม่มี จี พี เอส หรอวะมันน่าจะมี จี พี เอส ตรงนี้นะ ไอ้กระจกนี้มันน่าจะเปิดหนังดูได้
มี
ตาติดจะต้อง ตาติดนี่ยังต้อง
<coughs> ผมเป็นนักการเมืองยิงปืนไม่เป็นนะใช่ไหมใช้ปืนยิงปืนไม่เป็น
อะไรนะ ใช่ นักการเมืองวันๆก็ต้องอยู่กับปากกาปากกาเป็นอาวุธอะ ปากกาและคำปราศัยอะไรอย่างนี้เออ โอเคโอเค
มันไม่มันไม่พี่พี่ไม่มีพวกเหรอแบบพวกพี่มันรอดักเราอยู่
มีคนวิ่งออกจากออกจากรถแล้วผมดูให้
เขาเห็นเราแล้วอ่ะ
ไปเลยไปเลย เชื่อผมเป็นตัวประกันนี่หว่าผมจะบอกไปเลยทำไมวะ
ตอนนี้รถกับคนแยกกันผมดูดูรถก่อน
โอเคโอเค roleplay ผมเจอแล้ว ปล่อยผมไปเถอะ
ให้สกัดเลยไหม
คุณซอฟปล่อยผมไป คุณไม่น่าหัก
ผมไม่ปล่อย
คุณไม่น่าหักหลังพวกตัวเองเลย
ใช่ผมถ้าผมเอาคุณไปได้เป็นตัวเป็นๆอ่ะผมได้ล้านหนึ่งแต่ถ้าคุณตายไปอ่ะผมก็ได้อย่างน้อยห้าแสนไม่เป็นไร
แจ้งแจ้งตอนนี้มีคนจากรถแวะออกจากกัน
ได้กับได้
จะขับรถไหม
ปล่อยผมไป พวกคุณมาแล้ว เขาจะต้องเจอคุณแน่
ได้
ต้อง roleplay แป๊บนึง
ได้
ไม่เหยียบมาแล้วพี่
เขาไม่กล้ายิงคุณตายหรอก
ซ้อมซ้อมได้ไหม
ออฟได้ยิน
<laughs>
ออฟได้ยินแต่ซอฟไม่สน
คุณไม่มีพวกแล้วคุณ อยู่มีคนเดียวคุณจะพาผมออกจากเกาะนี้ได้ไง
เป็นไรเดี๋ยวไปถึง ใช่ตรงเนี้ยผมอยู่คนเดียวแต่ผมถึงปลายทางอ่ะพวกผมอีกเป็นร้อย
ป่าเฮ้ยปล่อยผมไป ใครจ้างคุณคุณบอกผมมา ใครจ้างคุณ
บอก
เดี๋ยวเบรกแป๊บไม่เหยียบเหรอพอทันแล้วนะเหยียบดิ
เขาไม่ได้ใช้รถอะถ้าเขาลงมาผมก็ค่อยเหยียบ
นั่งอยู่สองคน
ตั้งอยู่สองคน
เหยียบเลยพี่ ผมเจอแล้ว
มันเหลือแค่สองกิโลเองเขาเนี่ยบูทีมยังไม่มาเลยไม่โลเพเบย
<laughs> นี่นี่นี่เราก็มา roleplay นะพี่พี่ขับแค่นี้มันก็ไม่ roleplay แล้วนะ
เจลเขาไม่จอดให้ยิงล้อไหม
นั่นไงเหยียบเลย
ไปให้เย้ง
ปล่อยปล่อยผมไปคุณซอบ
ไม่ไม่
ช็อตตอนก็ตามไม่ยิงผม
ใครจ้างคุณ
บ้าอะไรใครยิงคุณไอ้บ้าเลย
<laughs>
แบ็คพอยผมยังไม่ได้ยิงคุณเลย
ขับรถอยู่ก็ยิงวะ ใครใครจ้างคุณคุณซอฟ
คุณยิงโดนยิง
คุณบอกผม
อยู่ขวาตรงตรงพิกัดฮอเลย
จ้างผมมา
ใครจ้าง
ไม่รู้ได้แล้วตอบแทนผมไม่รู้ผมต้องทำผมรู้แค่นี้เอง
ตีอยู่บนฮอ
ทำไมคุณต้องหักหลังพวกของตัวเองด้วยคุณซอฟ
พี่บอยพี่บอยแจ้งตำแหน่งเขาไปหน่อยเขาคงต้องคอย
ใช่เขาไม่ใช่พวกผมแต่แรกแล้ว ตั้งแต่ตอนต้นมาผมโดนล่อซื้อมาแต่แรกแล้ว งั้นเขาไม่ใช่พวกผมแต่แรกโอเคนะ
บ้าเอ้ย คุณจะพาผมไปไหนเนี่ยคุณซอฟ
เอาไปฆ่า
ปล่อยผมไปเถอะ คุณซอฟ
ไม่ปล่อย
ผมกำลังจะพัฒนาประเทศนี้
ไม่ผมต้องปล่อย
พี่บอยแจ้งพิกัดไป
คุณปล่อยผมไป
ไม่มีคนหนึ่งเขาพัฒนาได้ดีกว่าคุณคุณแม่งติดเกมไม่ได้
นโยบายผมดีจะตายทำไมไม่ยอมผมไม่ไม่ยอมรับนโยบายผมเหรอ
ตอนนี้อยู่พิกัดศูนย์สามสามสามศูนย์สองสาม
นโยบาย
รับแต่คนที่เขาจ้างผมมาเขา
นโยบายผม
พิกัดมุ่งหน้าเตาเลส
เขาก็ไม่ยอมรับไง
ตามถนน
แต่คุณแม่งติดเกมไงไม่ได้
เป้าหมายมุ่งหน้าเตาเลส
เฮ้ยนโยบายผมดีจะตายเรา GAMER จะต้องหลุดพ้น จากข้อกังขาทั้งหลาย
ไม่คุณติดเกม คุณติดเกมเกินไม่ได้
มันก็มีเกมหลาย
คุณบริหารประเทศไม่ได้
มันก็มีเกมหลายแบบนะที่สามารถพัฒนาสมองคนได้อะ
แต่ชอบตาว่าไป
ปล่อยผมไปเถอะ
ใช่แคนดี้ครัชคุณเติมเกมไปตั้งกี่ล้านแล้วแล้วคุณยังเล่นไม่ผ่านอ่ะคุณจะเอาเงินกี่ล้านไปพัฒนาทำอะไรเนี่ย ล้านหนึ่งยังไปลงแคนดี้ครัชหมดเลยแล้วเสือกไม่ผ่านด้วย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อะ ผมรู้นะ เติมแคนดี้ครัชไปเป็นล้านแล้ว ผ่านด้วยเท่าไหร่ห้าร้อยแม่ผมก็เล่นได้ห้าร้อยไม่เติมเงินด้วย โอ้
เดี๋ยว
เป็นไงล่ะเนี่ยพอผมเอาความจริงมาพูดก็พูดต่อไม่ได้ไง
ปล่อยผมไปเถอะ ผมไม่เคยเติมคุณไม่มีหลักฐานที่จะมา
ใช่ ไม่มีการปล่อยไปไหนงั้น
มา อันนี้ผมแคนดี้ครัชผมก็ไม่เคยเล่น
เพียงเรียวจากเลดทีมคาดว่าซอเป็นไส้ศึกเปลี่ยน
เฮ้ยเขาเพิ่งรู้ผมเป็นไส้ศึกกว่า
เพิ่งรู้ เพิ่งรู้
วีก็รับหน้าที่
What
ตีไป secure VIP ไว้
แจ้งแจ้งเขาเราจะขึ้นฮอหนี
พี secure มาเป็น priority secure VIP
พี่ต้องพี่ต้องผูกพี่ต้องผูกตัวผมแล้วล่ะแล้วโหลดผมขึ้นไปอะ
ออกจะขึ้นฮอหนี
หรือไม่พี่ก็ต้องเอาชี้เอาปืนชี้ตัวชี้ชี้ผมอะ
ไม่รู้อ่ะไม่ไม่ไม่เออต้องผม
รอ
ผมคงเอาปืนชี้ลงมาอ่ะลงไป
พี่ไม่ไหวแล้ว ทีมเลือกทีมเป็นทีมอ่ะตรงนี้ครับ
ไป
มาไว้
ลงไป มาขึ้นไป ขึ้น
ไม่
ขึ้นเร็วเร็ว BATTLE BATTLE ขึ้นเร็ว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 
เขากำลังขึ้นฮอนี้
อ้าว
ซอฟซอฟขึ้นมาด้วยแล้วซอฟ
พี่บอกเออพี่ซอฟตลบไปแล้ว
กลับ
ไม่พระเจ้าคุณปล่อยผมไป ผมกำลังพัฒนาประเทศนี้นะ
ปากไป มีที่ไหน VIP ขึ้นหอเอง
เขาขู่ผมว่าเขาปืนยิงผมผมก็ต้องขึ้นไง roleplay อยู่เนี่ยพี่ เขาปืนเขาปืนยิงขู่ผมเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ผม roleplay สุดแล้วนะ ไม่โลเหรอวะ